1 2
3 3 3
อร่อย นี่ดู ทุกคนต้องช่วยกันดูเราเพราะวันนี้รายการเราชื่ออะไรนะ
สาวซอยแล้วป้าชอบซอยไหม
ชอบซอย
หรอซอยอะไร
ซอยวิภาวดี 16/33 เพราะอะไรเพราะมีของอร่อย
โอ้ย
มีตำรวจมาป่ะเว้ย
ตำรวจป่ะตำรวจเต็มยศของจริง
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นผู้พิทักษ์ซอย
ถูกอันนี้คือเป็นผู้คุมกฎซอยของบ้านเราคนไทยก็อยู่ในซอยชีวิตทุกอย่างอยู่ในซอยหมดเพราะฉะนั้นเราเลยต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในซอย ใช่แล้ววันนี้สปอนเซอร์ไม่มีนะก็เลยเอาแบบ
น้ำปลา
เฮียตือเข้ามาเป็นแบบสปอนเซอร์
เฮียตือเขาถือน้ำปลาที่พรสฉลากชมพูมา
ฝาสีชมพูฉลากชมพูอาชีวิตในซอยเป็นยังไงบ้าง
ที่หนูชอบเพราะอะไรไหม
ทำไม
วินมอเตอร์ไซค์เยอะ
หล่อไหม
หล่อสิ
แซ่บไหม
แซ่บสิ
เคยซ้อนเขาไหม
ทุกวัน
ซอยไหนนะพี่ขออีกทีนึง
ซอยราชา17
แก อีนี่แอปเนาะ เคยนั่งวินหรือเปล่าหรือเข้าวิน
ปกติไม่ค่อยนั่งวินค่ะ
นั่งอะไร
นั่งอะไร
นั่งเทียนค่ะ บุญฟ้าค่ะโตในซอยเหมือนกันชื่อบุญฟ้าค่ะ ซอยนั้นน่ะมันจะมีพี่คนหนึ่งที่หล่อมากเขาชอบถอดเสื้อ
แล้วผู้ชายหล่อกับบุญฟ้าต่างกันยังไง
หนูเคยหล่อกับผู้ชาย
เฮ้ย อันนี้มาจากไหน
มาจากฝาง
มาจากฝาง
นี่มาจาก
นครนายกค่ะเป็นคนนครนายก
นครนายก
กรุงเทพค่ะ
มันใหญ่เลยนะบอกกรุงเทพกรุงเทพค่ะ
ไม่ได้อยู่กลางเมืองนะตะเข็บใช่ค่ะ จะเล่าให้ฟังว่ารายการเราจะมากระตุ้นเศรษฐกิจเราจะพากันไปกินทุกอย่างที่อยู่ในซอยไม่ว่าซอยนั้นจะมีของอร่อยไม่อร่อยก็ตาม
แต่ถ้าผู้ชายอร่อยเรากินได้ไหม
ถ้าผู้ชายอร่อยเราจะไม่ไปรีวิวด้วยกัน
อ๋อเราจะแยกกันไปไง
เราแยกกันไปแต่ถ้าของอร่อยต้อง
กินด้วยกัน
ของไม่อร่อย
ก็กินด้วยกัน
ไม่มึงค่ะไม่ได้คือวันนี้คือเปิดมาก็คือของมีให้กินกันคือต่างคนต่างเอามาฉันบอกก่อนนะฉันไม่เอามาแล้ว
ถ้าไม่เอามาไม่เป็นไรเพราะเราเอามาให้ป้ากิน
อะไรอ่ะมึงอย่าบอกว่าเอาคังคกเอาอะไรมาให้กินนะ
ไม่ใช่คังคกป้า
สลับให้ป้าก่อน
เอางี้เอางี้เอากูแจกมึงคนละ100มึงกินเลย
น้อยไป
ถ้า1,000อ่ะกินให้เลย
โอเคคนละพันก็ได้
ไม่แต่จริงๆอ่ะทุกคนต้องกินทุกอย่างนะ
ไม่ได้ไม่คนละอย่างไม่เอา
ไม่ได้นะที่จริง
ไม่เล่นแล้วปิดรายการกูไม่ทำแล้วนะ
1 2ทำไมดูนุ่มอ่ะเนื้อมัน
มันเหนียวเหนียวอ่ะ
ไม่เหนียว
ไม่เหนียวมาดูดิยังไม่ได้เจียวเลย
มันอยู่ในมือ
คือมันนุ่มๆมาแก
มันเหมือนเจียวเด็ก
คือเหมือนเจียวเด็กไม่แข็งอ่ะ
อย่างเงี้ย
ลอง
ไม่ฉันกินไปแล้วฉันเคี้ยวแล้ว
กินรังผึ้งรังผึ้งรังผึ้ง
ทน โอเค โอเค
อันนี้อร่อย
ง่ายนะดูกินง่ายนะโอเค
อันนี้อะไรอ่ะ
ลิ้นลิ้นลิ้น
เชียร์
1 2
3 3 สาม
สาวซอย
อร่อยอะแก
กึบ
อาจจะกินมะเขือ
ไม่ได้
ไม่ได้ฉันเสียสละ
มันไม่ได้ป้า
กินเข้าไป
ไม่งั้นถ้ามารันป้าแล้ว
กูเห็นมึง
แล้วเขาแบบ
มันอะ
เดี๋ยวฟังก่อนนะ อีมะปางมันโยนไปข้างหลังสองอันแล้ว
โอเคสามอ่ะกินให้ดูเลย
อร่อยเลย
เดี๋ยวป้าหาว่าโกหก
เออ
อร่อยอันนี้มันน่ากลัวดูสิทุกคนดูสิซุยขึ้นมาแกหัวงู
ไม่ใช่
แค่มันมีก้างเฉยๆแต่มันอร่อย
หัวงูไม่ใช่แบบนี้เคยเห็นแล้ว
หัวงูคืออ่ะอันต่อไปให้จบๆรายการเลย อันนี้อะไร อันนี้กูไม่เอา
ป้าป้ายังไงดี
ทำไมนางเป็นแบบนั้นน่ะ
แกงานนี้ฉันขอเล่นเป็นตัวประกอบกันละกัน
นางอร่อย
แกดูสิ
มาก
นางว้าย
อ่ะดูนะ กินจริง
อ่ะโฟกัสจริง
ว่าของอร่อยเป็นยังไง
เข้าไปตัว
เข้าไป เข้าไปทั้งตัว
อร่อยเหรอ
ดูหน้า ง่ายมาก
เฮ้ยอร่อย
สาวซอย
เฮ้ย อร่อยหมดเลยอ่ะอ่ะเฉลย อันแรกเมื่อกี้เราเคยกินคือ
หมกห่อหลุมกับหมกรังผึ้งเต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้10เลยค่ะเพราะรู้สึกว่ากินง่าย
ฉันให้120
120เลยเหรอ
อร่อย
ให้120พอนี่กินได้
ลิ้นอะไร
ลิ้นแพะ
ลิ้นแพะจริงเหรอ
ใช่จริงแพะหรือเปล่าทำเสียง
อันนี้คืออะไร
อันนี้พี่ไม่รู้
ให้ป้าเดา
เอออ่ะ
เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้
กินง่ายนะ
ฉันว่าเป็นเนื้อเหมือนเนื้อไก่เนื้อจระเข้เพราะว่าฉันเคยกินจระเข้เนื้อขาวๆอย่างนี้
ำจริงหรือเปล่า
ไก่
ถูกต้องเนื้อจระเข้
อันนี้เนื้อจระเข้อร่อยอ่ะ
พอรู้ปั๊บกินเลย
พอรู้แล้วกินเลย เก่งเลย เก่งเลย
แต่ต่อไปอันนี้น่ากลัว
อันนี้
อันนี้ฉันว่างูอ่ะ
คืออันนี้รู้สึกว่า
อันนี้ใครซื้อมา
หนู
อ๋อเหรอ
แกซื้ออะไรแกซื้ออะไรตัวอะไรตัวแรง
ปลาไหลปลาไหลปลาไหลค่ะ
ธรรมดา
ธรรมดามากพอดี
แต่ต้องบอกว่า
ป้าเราอะอยู่เหนือเราไม่มีโอกาสได้กินนะแบบเนี้ย
ใช่แต่หนูรู้สึกว่าร้านทำดี
ไม่เอา อยู่นะ ฉันว่าทำเทปเดียวพอแล้วล่ะ ไม่ต้องทำละ
สาวซอย
อ่ะใครอยากให้พวกเราไปกินอะไรนะ เขียนคอมเมนต์เข้ามานะ
แนะนำมาได้นะ มีแปลกกว่านี้ก็แนะนำได้
ซอยไหนมีอะไรเด็ดคอมเมนต์มาได้เลย
บอกเลยไม่ว่าของอร่อยที่กินได้และกินไม่ได้ให้บอกเรามานะ เพราะเราจะไปบุกซอยของคุณ เพราะเราจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจ
กับรายการ
สาวซอย
กูไม่
กินไหมกินไหม
ไม่เอา
ลองหน่อยลองหน่อย
นิดนึงมา
ไม่เอา นี่ดูตาดูตา
ป้า ถ้าป้ากินอ่ะแฟนป้าจะรักมาก
ไม่ต้องแล้วกูมีแฟนเยอะแล้ว
เลยเหรอ ทุกคนฟังนะ ป้าไม่กินใช่ไหมได้ เดี๋ยว EP หน้าเจอกันไม่กินอันนี้ใช่ไหมได้